ช่วงค่ำยามคืนนี้นะเจ้าเราจะเอาเสียงปีเสียงซอแบบประยุกต์แบบซอซิ่งอย่างซอมาสามคู่ด้วยกันนะเจ้าไอ้ทวัดเมืองเถินกับข้าเจ้าน้องพนีแม่แตง ยังมีจ้างซอแห่มสองกู้ไอ้ชัยวัดสันปะตองน้องเกสรแม่แตงไอ้สุวิทย์เมืองฝางและน้องสีพันแม่ริม อย่างนี้มันม่วนดีนะเราฟังแล้วรู้ต่างช่วยไปตัวเองช่วยแขนก็ได้ช่วยขวาก็ได้ช่วยหัวตัวก็ได้เจ้า เซ้ยจ้างซอจะซอละเด้อ วันนี้มาไก่ออกบ้านมาเมื่อเก้าโมงแล้วเจ้า
ลอน ไหวสาเทวบุตรเทวดาพญาอินทร์พญาภูมิพญายมมหาราชไหวตูนจำบุญไหวตูนจำบาปครุฑนาคน้ำฟ้าละไมไอสวน
สาธุไหวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสื้อวัดสวา ขอให้ซอม่วนม่วนเนอ
น้อมไว้นะโมตัสสะกับภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธธรรมสังฆะแก้วรัตนะตีดีตีงามไว้ตึงกับว่าตั้งตนไปใน ไว้ตึงละครูบาอาจารย์ ตั้งนอกตลอดท่านผู้นำกรรมการป้ออุ้ยแม่ อุ้ย
เอาจ้างซอเป็นแผนกต้อนรับสวัสดีค่อยๆนะไอ้ทวัดเนอ จ้างซอลูกเจียงใหม่เดินทางมาไกลเจ้า
ก้อยจวนผัด มานาอ่างจาม นางตังแม่ละเมาเฮากึดอาตานป้อน้อยป้อนานต่างได้พร้อมใจกัน ได้จูงเอาลูกเอาหลานหมู่มิตรวงวานป้อเกแม่เท่าเฮาจะได้เกิดกินดาตานหมู่มิตรวงวานห่วมเป็นเจ้าภาพเก่า ศรัทธาลูกหลานตานเต้าตั้งเมละเมา ได้มา ไม่มีตั้งตนไปใน ศูนย์รวมใจตนไว้ตนสา พระอาจารย์ครูบาพร้อมคณะศรัทธาพ่อเกแม่เท่า ขอฮือเจริ นยิ่งเหลือเดิมเหลือเก่า นี่แหละน้อ น้องแหละนำ
จ้างซอเข้านามาใหม่สวัสดีค่อยๆนะเจ้าไอ้ธวัชเจ้าสวัสดีเจ้า
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮงเฮงรวยรวยสวยสวยตลอดไปตลอดปีนะเจ้า
นายมอนเขาเป็นคนไทยถือในศาสนาพุทธอย่าได้ย่ำยุดฮือมันเศร้ามันมองปฏิบัติหักษาตามหลักพุทธบวรเอาคำสั่งสอนเป็นที่เปิงที่จัง ขอฮือมันงามกับเมละเมาทุกท่าน
ขอบคุณเจ้า
นี่แหละน้อ น้องและนำ หาใจซอได้อย่าไปเหมาลำวงอยู่
นายธวัชพันนีจะยกมือขึ้นแสวไหวพระครูสิริขันตยาภิรักษ์ตนเจ้าคณะและเจ้าสำนักศรัทธาก็ฮักจะขอยกมือสา
เช็คเช็ค
น้อมไหวธวัชพันนีจะยกมือไหวแสไหวพระครูสิริขันตยาภิรักษ์ตนเจ้า สำนัก แห่งวัดละสว่างอารมณ์ความสว่างบดีเหลือความมืดเฮาวันพืชอุ่นใจได้กินหุ่นยกมือสิบนิ้วยอขึ้นพนมขอถวายบังคมลวดก้มกราบน้อม กูเตือหันกันกันในยูทูบพอกันกันในไลฟ์สดวันนี้ได้หันตัวแต่แล้วเนาะแม่เนาะ แล้วจะจวนพี่น้องตั้งหลาย ตัวบาสตาสาธุชนใจบริสุทธิ์นับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ทวัดพันนี้จะขอยกยอยงขอเอาอานิสงส์ตัวคงเขตฟ้า ทำบุญยอมได้รับผลบุญเพื่อเป็นเครื่องหนุนส่งไปตั้งนาแม้นเข้าตกดินละมันมาห่อนเป็นยาคะแนนตัดใหญ่กา ลงทุนทรัพย์ภายในนี่มันมาหายวายวอดทรัพย์ภายนอกมันโหเสียงหายสุดทำบุญยอมได้รับผลบุญขอขอบพระคุณพี่น้องแก้วบ้านมีงานแล้วก็ยังบะปอตำบลพะวอยังมาซอมวนนี่อาละนอนี่ละนอน้องละนาย ขอบคุณพี่สาวคนสวยตัวนะเจ้า
เอาเลยครับเอาเลยเต็มเต็มที่
ยินดีเจ้า นายมอนท่านมาทำบุญเป็นมงคลชีวิตไปทั่วสารทิศจะมีมิตรติดตามทำสิ่งใดจะสำเร็จทุกอย่างอุปสรรคขวากหนามหมู่มานบักไก จะได้เฮงเฮงรวยรวยคนใดที่ซื้อหวยให้ถูกรางวัลตีหนึ่ง นี่อาละนอสิบนิ้วแจ้งโซสวัสดีพี่น้อง อย่างซอเข้านามาใหม่สวัสดีค่อยๆนายธวัฒน์เนอ ยิ้มงามๆป้ามาขอถ่ายรูป
ลอน บุญกินบุญตานของสว่างอารมณ์ บ้านเฮาจะได้บ่ตกตามจ้าพอบุญกุศลจะส่งถึงภพหน้าภาวนาจะปาขึ้นสวรรค์
สาธุเปิ้นได้บุญอย่างใดเขาได้อย่างนั้นเนอเจ้า
ตัวบ้านห้วยไข่พดปางสร้างคำห้วยละพิงห้วยผูเป้บ้านพะวอปากันมาเว โพดมาเพวเมละเมาเมละเมาสามัคคีโพดไหลตาตึงกลุ่มบ่าวกลุ่มสาวมาจ้อยกันขูดมาจ้อยกันเหล่าจัดการแต่งหน้าเป็นงานครั้งนี
เช
้
ย มิงกะลาบาจะมานาเมมาโซเลบาเจสุตีบาเด
โอโมโจเปิด แล้วจะจวนนายมาก้อยจ้า โกยตัง เสียยามหมอกลาง คืน เย็น
เมื่อก่อน ที่ละจะซอนละขอยอมือกราบขออย่าได้เป็นแบบมะขนาบติดตนไว้ตึงอาตังลุ่มไว้ตึงอาตังอาบนวัดสว่างอารมณ์ก็มีงานที่นี่ได้อายทวัดกับน้องพานีแน่บุญเฮามีได้มาจูจุ้ยกำ จี ละนะ
บุญแข่งปามาละบุญขาปาปุ๊บก็ได้มากะสลบได้มาปบใส่กันมันเป็นบุญเก่ามันเป็นบุญหลังกินห่วมต้านหามาเต้าเมื่อชาติก่อน
เจ้า
แจกหน้าตากาเปิ้นยังปักตาแล้วป่ามาติดเอวแมวลู่ดมก้นคองจะอูกันลิงลิงสวกกันลองลองถ้าสู้เป็นมอหอมพี่จะเป็นน้ำข้าม
ของมากู้กันแต่ไทยมาไปป้นกันจะได้อ้าย
ก็บุญแข่งปามาละบุญนะคะปาจดละกะปาเจ้ายอดพันนี้มานั่งบุญพามจะได้ห้ามกันเฮาจะได้ห้ามงานหมู่มิตรวงวานตึงเหนือตึงใต้ ยามว่าบุญนี้บุญใหญ่บุญหลวงมันตึงสมเปิงกวนเฮาก้อยห้ามกันไว้
เจ้าได้เลย
จีมเฮือมันไข่ในงาน
หน้าบุญไหวมาได้ไปหมายข้างจางหน้าบุญแม่ห้างมาได้มาปะเบาจีหน้าบุญละทวัดมาได้มาปะพันนีอย่างหน้าบุญปีไปปะใส่กุยเฮาสองคนละได้มานั่งกลางหำหน้าบุญห้อยหวานปะใส่จานใส่ถ้วยเป็นหน้าบุญปีไปปะใส่กุยเลยได้มาจุยใน งาน ก่อนบะมีหน้าบุญนะตึงบ่ได้มาป้าบะมีกีธุระตึงบ่ได้หันกันวัดสว่างอารมณ์บะมีการบะมีงานบ่ได้มาหันละพี่น้องเจ้าบานข้ามตึงโดยลวกข้ามตึงโดยขาหน้าบุญวาสนามานั่งกลางหาดข้ามดอยมาหลายม่อนแล้วเนอะแม่เนอะเอ็นดูน้องเด้อ
บุญปอดใจใดมาปะใส่น้องบุญควายแม่ว้องปะใส่หญ้าป้องไปมันเป็นบุญหนักมันเป็นบุญหลายบุญพันนี้อีนายมาปะใส่ช่างดูด
โอ้
เป็นหน้าบุญกันและวาสนาบุญแข้งปามาบุญขาปาโพดวันนี้นับว่าเป็นโจ
สวัสดีเจ้า ยินดีสวัสดีเจ้า
กได้มาปะสถาสว่างอารมณ์
สวัสดีเจ้า
เป็นหน้าบุญกะตะเมื่อจาดแล้วบกากาดแก้วได้มาปะใส่การมันเป็นบุญเก่ามันเป็นบุญหลังได้กินห่วมตันหามมาปะกันจาดนี้ได้มาจะพี่น้องศรัทธาพี่ป้าอาวอาสว่างอารมณ์ค่ำนี้ จี และน้อง
หน้าบุญได้มาปะหน้าบุญได้มาปบปอกกำนันสุพจน์มาเฮอกำลังใจวันนี้แจ้งซอจะขอซอทักทายคนที่ใส่เสื้อลายอันนั้นพี่นันโดดได้ติดต่อกับเปิ้นว่าละประสานแจ้งซอมางานละน้องสำเป็นนะแซวสูตรขอบคุณนะเตเต สำหรับป่าโดดเปิ้นได้ติดต่อทีมงาน
เอิ้นป่าโดดนี่มีอะอย่างหรือเปล่า
เอ๊หูเอาคนเดียว
มันต้องมีอะอย่างสักอย่าง
กะที่ไหนมันซึ่งเอามาจุ้ยกันจักกันจะลอนมันนะเข้ามาจุ้ยกันแฮมเอ็นดูแจ้งโซออกบ้านเดินทางลุกเมื่อตีสี่ลุกเมื่อตีห้านับเป็นหน้าบุญกันแล้ววาสนาจักจุงน้ำปลาได้มาโซปีนี้ ปีนี้กำลังเตื้อแรกของน้องพนีได้เข้าอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
แม่สอดกะ สว่างอารมณ์ปีลายน้องนักเขาว่าสิบตอกมัดมันตึงบันเน้นเต้าไว้สว่างอารมณ์นี่สามัคคีรวมใจไม้นอกไปในโจ้ยกันทั่วด้านตึงบอกว่าช่างโดดตึงบอกว่าป้อกำนันตึงบอกว่าป้ออาจารย์เฮาต้องโจ้ยกันกำฮือวัดเป็นวัดฮือบ้านเป็นบ้านตีในบาเต้าสว่างอารมณ์
เจ้า แม่น แม่นแล้วโอแหมกระถูกหำเออถูกแหม
ลูกแหม เปิ้นว่าพี่หูสองเขาว่าน้องหูหนึ่งบัดใจไผในอื่นก็โคนบ้านเดียวกัน
เจ้า
ตึงป้ออาจารย์ตึงป้อกำนัน ตึงนายช่างใหญ่ที่นี่นั่นก็คือท่านนายช่างโดดติดต่อประสานเอาจนเป็นงานครั้งนี
เจ้า แม่ละเจ้าลด้แลกแจกแถม
จี มสปะสะปัน
วันนี้จ้างซอเฮามากันนะเป็นหมู่ว่าจ้างซอสามกู้ลดเลขแจกแถมไอ้ทวัดนะเมืองเทินกับพานีแม่เตงน้องสี่พันเป็นจ้างซอใหม่ และยังมีละสวิตนะเมืองฟังอาจจะมานั่งอากางพามาตังได้มารับใจจะขอต้อนรับผู้หลักผู้ใหญ่ อดีตท่านสอสอ
ครับยินดีต้อนรับนะครับอดีตสสท่านชัยวุฒิบรรณวัฒน์นะครับ
ป้าขี้เส้นกะตาตีดอกหมากได้มาปะละแม่ขี้ขากดอกปอลวดคอตอนรับมาท่านอดีตสอสอชัยบุตรมาถึงที่นี้ปันนาวัดอันนี้เป็นน้ำสกุลนะเจ้าจะขอขอบคุณมาร่วมงานปีนี้ จี ฮัลละนอ
กะท่านสอสอมาถึงกันแล้วละเสียงซอเจวเจวตอนรับปนพามสักกำเฮาจะได้เปิดงานบุญกินบุญตานสว่างอารมณ์ที่นี่ยินดีต้อนรับตั้งท่านสอสอ
แม่น
ผู้นำตึงท้องถิ่นท้องที่วันนี้มีตึงเจ้าหน้าที่ได้ฮือการต้อนรับท่านสอสอของเฮา
สวัสดีเจ้าฝากเนื้อฝากตัวไอ้ธวัชกับน้องพรรณีตัวเนอ
ท่านสสชัยวุฒิลากบรรณวัฒน์งานน้อยงานนักตึงจะตัดใจเมา
ขอบพระคุณเมตตาเจ้า
การงานสว่างอารมณ์บ้านเฮา ต้องพัฒนากู้ด้านบาวาดสมัยเจ้นแต่เก่าเดิมทีท่านพัฒนามาเมินเจ้นลำ
เจ้าขอบพระคุณเมตตารางวัลเจ้า
จีมเทมบะปอเมตตารางวัล
กระปั้นมาฟังฟังฟังอาการละมังอาศัยลาบเอาได้ของฝากมอบเป็นน้ำใหญ่น้องพรรณีและได้ขวัญหงหนึ่งใบท่านโสโสชื่อว่าชัยวุฒิปันนาวัฒน์นี้เป็นน้ำสกุลนะเจ้าจะขอขอบคุณและใจดีที่ส
ของช่างโดดมาแล้ว ช่างใหุญ่ช่างใหญ่
ด อดีตท่านสอสอชัยวุฒิปั่นมาให้น้องพรรณีขอบคุณเจ้านายช่างใหญ่เฮาเน
อันนี้ใบใจกล้าพันนี้เนอะใบนี้เนอะใบนี้มีทวัดโดย
อ ฮะฮะฮะ เอาเปิ้ลมาฟังอะฟังอะฟังอะกะละมังอะใส่ลาบขอบคุณนะของขวัญขอบคุณนะของขวัญ ออกบ้านวันนี้จับแงมเจ้าห้อยขุนแผนกระติ่งเสงนกคุมอีน้องมันนี่ละกาตัวมันแปลงเพราะมันมีหอยแคงกับตึงแมงอีอยู
ไอ้อย่างไอ้เคงเมยุม
่ เอ๊ะน่ะมาเป็นของดีเปิ้นเอาติดตัวมาตัวหัวหมานได้เน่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 
รางวัลน้ำใจก็จากท่านผู้นำยืนคือบนผามฮือตังสาวจีปานตึงทวัดปานตึงพรรณีเขาว่าสว่างอารมณ์น้ำใจบะเกยเลง
เจ้า
น้ำปิงน้ำวังน้ำยมน้ำน่านน้ำวอถึงมันจะแห้งแต่สว่างอารมณ์น้ำใจบะเกยแรงใบม่วงใบแดงจะไหลขึ้นบนเวที
ไอ้ธวัชเจ้า ไปลืมพ่อกำนันสุโพธเนอ
น้ำแม่ใหญ่ถึงแม้นจะไหลขาดข้อแต่น้ำใจพระโวมันบ่เคยขาดสาย ท่านสอสอก็ยังมีน้ำใจ นายช่างใหญ่ก็ยังมาปั่นยื่นฮือ เปิ้นตึงเมตตาจ้างซอเขาตึงว่ากับขอนี่เป้งเหลือกำซื้อ
แม่นละเจ้า
จีมที่ไหนบ่เต้าพะวอ
ไอ้ว่าน้ำใจ แป้งเหลือกับเออบ้านเอาว่ามาฮือ
เจอิดเจอิด
ถึงบัดต้องขอเจอิดมีของฝากแจ้งซอห่อใส่คอกับห่ออย่างโซ่ล่ำจานละเจ้าข้าวแตนกับตึงกระเทียมดองยังเกียมเป็นของเอามาฮือน้องจัน
ตาโซตาเซ ตาโซตาเซได้
น้ำใจก็ห้องตึงกว้างซ้ำว่าเอามาปั่นสองแดง
วันผูกจะบริการจ้างซ้อมวันค่ำเนอะ
กับบ้านมาบ่อยได้ซอนและต้องซอเต็มที่เฮามาจุ้ยกันตีฮืดทองแกะทองแกนทวัดนเมืองหืนกับพันนี้แม่แต่งเอาว่าใจแฟนนะแฟนนะพี่น้องบ้านนี้ชื่อเล่นเจ้าน้องหน่อยชื่อแต่เจ้าพันนี้ถ้าแก้มตาตีตีอันเนี้ยอีนี้ตัวแต่
อ๋อ อันนี้ก็ที่เขาจุให้หัวแล้วยุบนมโลดน่ะ
ไปยาอันไปยาอัน
พันนี้นะตาตีของแต่บอกพ่อบอกแม่ตีมานั่งลุ่มพาม
เจ้า
ปะใส่ไอ้ทวัดลำปางบึดจะเอาบ้านเหนือมันมาเปาะบ้านไตเขาก็ว่ากะพีกะเพชรกะมันตึงมีกะเมืองยองเขาว่าคนนะเขาว่าปอนมันเกิดต้องเจียงไม่
เจ้า เอะและ เฮ้ย
กะเจ้าว่าบ้านน่ะเหนือจะปะเจ้าว่าบ้านน่ะไตหัดถึงไข่โคตรเข้าไกลพอมันจะปึงกะบะปึง
เอ๊ะอายเขาท่านสอสอนะ
มันเจือปอกกำนันนะ
อุ้ยกกมือกว่างดิค่ะ
อูเล่นแล้วบ่ดอกกะยอกกะเล่นกะว่าได้กะเอาอกเอาใจศรัทธาลุ่มหามก่อนว่าเฮาบ่เล่นมันก็บ่ม่วนมันบ่งาน
แม่นเจ้า
เมื่อมานั่งฟังที่นี่ก้อยอู้กะบ่ดอกกะก้อยหยอกกะบ่ได้กะเมื่อเปิ้นกะมาฟังน้องทวัดกับพันนี้
เจ้า
จีบวันนี้
ซอตอนรับผู้ใหญ่บ่มีกำหากำอ่อยถ้าจ้างซออีลอยถ้อยกว่ากำซอบ่เข้าหูเปิ้นว่าหมอเดาละกู้กับมาหมอดูละเปิ้นว่าศัตรูกู้กับอามิตรเขียดน้อยหันแล้วแมวพงหันหนูเขียดปะใส่งูละเป็นเต้นเต้นนาวิทนาวิทสุดแล้วแต่ใจภัยจะเพนิดจิตใหญ่บ่ได้เรรู้
แต่พ่องเล่นพ่อง
แม่นละเจ้า
ท่านสสบอกว่าพ่อกำนันบอกว่าใส่เต็มที่
กับบ้านมาบ่อยได้ซอละเฮาจะซอเต็มที่สำหรับงานวันนี้จะติดเป็นละกะจวนนะบอกไฟละบักขึ้นบ่เป็นแต่ใสนวลให้เข้าบ่มีควันนะเป็นแต่ไว้บักขึ้นปลาบะเจ๊เกลือละไว้มันยังเหม็นบักเก็บแก่ตู้เย็นละแมวจะเล่นเหี่ยฟึน
ฮ่าฮ่าฮ่าอย่าไปมาจากนี้ ผู้หลักผู้ใหญ่นักอยู่
ฟอนมายะ น้องฟอนมายะเนี่ยเจิงน้องมายะน่ะน่ะน่ะ
กำจ้อยกำซอมันมีตึงดีตึงหายมันเหมือนนักเลงเล่นไพ่ถ้ามันบัดได้มันก็เสีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ถ้าสูงว่าจะอมไอ้วัดก็จะเลียเล่นผัวเล่นเมียจะเอาใจคนเท่าบ่ฮือมีก้อนคำปั๊บบ่ฮือมีจุ๋มป่าจีบ่ฮือมีเกียงนาลีบ่ฮือมีผีปันเบ้า
โอ้ยโอ้ย อย่าอย่า เฮ้ย เจ้า
วันก่อนไปชอที่เวียงป่าเป้าห้าหลันซอผีปันเบ้าตู้เจ้าปับสามปัน
ได้ยังไง โอ้โห วันนี้เมตตาท่านพระครูจะเตือนให้นักเหรอหันกันเนอะ
กำจ้อยกำโซมันมีตึงดีตึงให้ก็เหมือนนักเลงเล่นไพ่ถ้ามันมาได้มันก็เสียเอาอกเอาใจวันนี้ป่อใจตาเพียห้างจะได้เมียเหียแม่ระเมาตีนี่
เจ้า เอ็นแล้ว
บัดได้ตั้งลุ่มจะจุงเอาน้องพันนี้ปื๊ดจะปาไปตีไปตีหูบ่หู
เออไปว่าอันไปว่าอัน
จีบตีรายการเปิ้นเขียนมา
อ๋อได้อย่าพ้องบนวันเล่นเหียพ้องกระเดียวพ่อแม่พี่น้องจะปากันนั้นเล่าควัน
เออ
ยังป่าอายเออป้อกำนันป้อกำนันนะป้อกำนันละสุพจน์ป้อบะเอ็นดูป้อบะสงสารลูกเมื่อตีแสมเหมารางเหมารถสวัสดีเจ้าต่างท่านสุพจน์ตีเปิ้นเป็นป้อกำนม
เฮ้เฮ้ บอกกับนั้น
โอ้กำนัน <laughs> มาแล้วเอ้
ปากมันจะมาได้สตังค์นะ
ย มาสิบนิ้วละจังซอจะขอย่อมือไว้นามสกุลกาใจนามสกุลนะเปิ้ลสุยขอฮือเฮงเฮงขอฮือรวยรวยเอามาปั่นนะแจ้งซอแซวหน่อยได้ใบร้อยนี่เฮาบอกหูจักกันก็เปลี่ยนเป็นใบปันอย่าขอไปเป็นเมียน้อย
เฮ้ ย เดี๋ยวจะไม่ได้ออกไม่ละเมาเนอะ
เอา ไม่ไหนแม่กำนันนั่งไหนเจ้าว่าแรงเจ้าแม่กำนันเจ้า
ถ้าได้แหมปันมันจะไปเป็นคนใจ
โอ้อ๋ออ๋อ
วันนี้ก็ขอบคุณนักนะ
เจ้า
พ่อกำนันมีความเมตตาการงานเฮาเกิดขึ้นมาที่นี่จะได้กินใหญ่เฮาจะได้ตานใหญ่จะได้มาช่วยกันค้ำบุญบารมี
ฮะ ฮะ เจ้า
วัดเฮามีโตนดีองค์ดีมีพี่น้องเจ้าบ้านเปิ้นอยู่ในศีลในธรรม
แม่นแล้วเจ้าน้ำเปียงใดดอกบัวเปียงอัน สามัคคีเป็นหนึ่ง
ขึ้นโซรอบแรกนี่เฮาจะได้แถวตั้งหน้าบึดเด็กมาแล้วเฮาจะได้ตั้งหลัง พอเอาเถอะพันนี่คนงาม อยู่นี่กันเป็นถ้อย
เจ้า
ตึงตั้งซ้าย
อัน
ตึงตั้งขวา
ไอ้ยะ
นับรวมกันมาหลายปันหลายร้
แม่นละเจ้า
อยอ่ะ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 
มันม่วนกันอย่างอะเนาะ อ่ะอ่ะอ่ะอะไรอะไร
จกเออแว่นจ๋า
ไผ่มาก่อนนี่เจิญมานั่งตั้งหน้าถ้าไผ่มาจ้าเจิญไปนั่งตั้งหลัง
จกแว่นจ๋า
บางห้องเปิ้นมาละบะตันคนมาทีหลังเปิ้นยังได้ยืนห่อ บักเต้าแห้งงามและยังมีแก้วในเป็นสาวจะต้องมีตัวปอปากก็มูนโตดก็หม้อฟังแจ้งซอรูปหล่อลำปาง
โอเค ได้เวลาแล้วจ้า ออนไลน์ยกแรก
มาเปลี่ยนกันนะคนวักมาเป็นนะกันนะคนช่วงซอจะม้วนบะม้วนเอาทองแกะทองเกณฑ์อย่าได้อำลามิตรรักแฟนๆเพราะว่าพิธีกำลังจะเริ่มขึ้นตกกระต้งอะนงอะตกกระต้งอะตกหงลอมอก เขาจะหงหงหา
กี่โมงคืนนี้ถึงกี่โมง
ประมาณประมาณห้าทุ่ม
ห้าทุ่มห้าทุ่มอ่ะแฮมจิ้มได้ก่อนกำลังม่วนอ่ะ
เนาะ ห้าทุ่ม อ่ะได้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 
แฮมสักกรรมจะได้เริ่มพิธีโตนดีองค์ดีครูบาอาจารย์
เจ้า เฮ้
เบิดหนึ่งเขาจะได้พร้อมใจการทำพิธีเปิดงานกันเสียก่อนนะ
เจ้า
สำหรับกระจ้างจ้อยจ้างซอมันมีตึงกู้เท่ารุ่นจีรุ่นน้อง
แม่นแล้ว
บืดบอกเฮอปอเมาะแม่มอนเดี๋ยวปิกมาฟังกันเหมกำ
ได้เลยเจ้า ยังไปถึงไหนมาถึงไหน
กำลังโจกกำลังจะโจก
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอตอบหน่อยหน่อยตอบหน่อยเจ้า
จับบังพ้องแล้วก็ล้างจะโจกเป็นตะว่าโทรศัพท์นี่โจกออกมาเนี่ยหยัง
มาแล้วโจ๊กแล้ว
<laughs> จ้างซอจะขอลวดลงผามลาตึงละคนผอมคนอ้วนวันนี้มานั่งฟังซอบนผามกะมอกมานั่งพอนางโจกเป็นม้วนเป็นม้วน
เจ้า
จีบเลวางบทบาทนี้ย่างเหียสกกรรมตั้งพิธีการเขาจะได้เริ่มแล้วจีมเลวาง ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณเจ้า ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือดังๆมอบเป็นกำลังใจในเจ้าช่วงนี้
อันนี้ม้วนแรกอะ
แม่นะเจ้าขอเข้าสู่พิธีการในเจ้าเดียวเฮาหลังพิ